สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีมีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์ninatarotนะคะ ก็จะมาทำเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อ ดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่านี่น่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษ ฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ไปถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ฝากงานเอาไว้นิดนึงนะนี่น่านอกจากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าทำคลิปคอนเทนต์นะคะ ยังมีโปรเจกต์อีกหลายตัวที่ฝากเอาไว้นะคะ ซึ่งบางท่านอาจจะรู้แล้วเนาะว่านี่น่าทำเป็น Audio-Book นะคะ ใครสนใจก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ มีหนังสือเล่มอะไรบ้างนะคะ จะเป็น แปด เคล็ดลับนะคะ ขายอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆด้วยการไหว้เจ้าที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็น เก้า บทสวดปรับพลังงานดวงชะตานะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเล่มด้วยเช่นกัน แล้วก็นีน่าพร้อมกับทีมงานนะคะ ที่ประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เป็นที่ปรึกษาคดีปกครองอยู่นะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของคดีปกครองก็ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้นะคะ ที่แอดนีน่ารอนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขายของประมาณนี้แหละ <laughs> นะคะ อ่า นะ มีบางท่านนะคะ ถามเข้ามา ใน ไลน์ แอด นะคะ เอ่อ ขอ อะไรนะ ขอบูชา เอ่อ หินมงคล นี่น่าไม่ได้มีหินมงคลให้บูชานะ ต้องบอกก่อนนะคะ ไม่ได้มีนะ แต่ว่า มีแหล่งที่มาของหินมงคลที่เป็นของแท้จริงๆ นี่น่าได้มาแบบเป็น เป็นของแท้ อันนี้คือ เอ่อ หลวงพ่อพระอาจารย์ท่านท่านให้มานะคะ แล้วก็มีตัวเป็นหินไหมพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นหินที่อยู่ที่คอนี่น่าอีกด้วยนะคะ แบบหลายเส้นมากนะคะ มันหลายเส้นมากจนต้องห้อยคอแหละนะ คือเป็นหินแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ เอ่อ ให้ทักที่แอด ninatarot ได้นะคะ เพราะว่านีน่าบูชามาจากที่วัดนะคะ สถานที่ เอ่อ เป็นวัดที่ เอ่อ เขาเรียกว่านะ เป็นวัดที่น่าไป เขาเรียกว่าไปปฏิบัติธรรม ไปสวดมนต์ อยู่แทบแบบ เขาเรียกว่านะ ไป ไปแบบ ไปบ่อยมาก อะไรเงี้ย แต่ละปี แต่ละปีไปบ่อยมากนะคะ ไปบูชา คือ เงินที่ได้จากการบูชาตัวนี้ก็คือ ก็จะเอาไปร่วมสร้างโบสถ์เจดีย์นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจก็ให้แอดนีน่ารอ เอ้ย ไม่ใช่แอดนีน่าทาโร่มาได้นะคะ เดี๋ยวนีน่าจะได้ส่งลิงก์ของทางวัดให้นะคะ เพราะนีน่าเองไม่ได้เป็นคน เอ่อ เอามาแบบ เขาเรียกว่าเอามาจำหน่ายเองเลยประมาณนี้ นีน่าแค่เป็นสะพานบุญให้กับทางวัดเท่านั้นเองนะคะ มีคนทักมาขอประมาณนี้เนาะ โอเค นะคะ ราศีมีนนะคะ ขอสิบใบนะคะว่า ปีหน้า หกแปด จะเป็นยังไงนะคะ เอาแบบเรื่องเด่นๆเลยนะ The Chariot นะคะ สามเหรียญนะคะ อืม สิบไม้เท้านะคะ อ่า เดี๋ยวนะ แปดถ้วย อืม The Hermit นะคะ แปดเหรียญนะคะ อ่า อัศวินถือถ้วยนะคะ สิบเหรียญ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็สุดท้าย โอ้เดี๋ยวนะ เป็นอัศวินถือไม้เท้าพลังงานดีมากนะ แต่ว่าติดอย่างเดียวคือเป็นเรื่องของความโดดเดี่ยว ความโดดเดี่ยวที่นี้ก็คือในเรื่องของชีวิตคู่ความรักจะไม่ค่อยสมหวังนะ ปี หกแปด จะเป็นลักษณะกับว่าใครที่มีแฟน มีแฟนนะคะ เป็นอาจจะเป็นสามีหรือเป็นภรรยาก็ตามนะคะ เป็นคนคบคนที่เรารู้จัก หรือคนที่เราคุยอะไรก็ตามนะ สิ่งแรกเลยก็คือ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ เหมือนกับว่า เขาอาจจะอยู่กับคุณนะ บางคนอาจจะแบบอยู่เป็นครอบครัวด้วยกันแล้วนะคะ แต่งงานมีครอบครัวด้วยกันแล้ว แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยอยู่กับคุณ ไม่ค่อยอยู่บ้านกับคุณ ก็เป็นดวงที่เหมือนกับว่า เหมือนจะโสดก็ไม่ใช่โสดน่ะ เพราะว่ามันก็ยังมีคู่อยู่อะอะไรประมาณเนี้ย แต่มันชีวิตดูเหมือนแบบโสด แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวด้วยตามลำพังอะไรประมาณเนี้ย คือน่ารู้สึกสัมผัสแบบนั้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เอ่อ ปีหน้าเป็นปีที่คุณอะจะเดินทางบ่อยมาก เดินทางบ่อยที่สุดจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน นะคะ ถ้าทำงานก็อาจจะหมายความว่าต้องเดินทางไปในเรื่องของการทำงานตลอดเวลา อ่า อย่างเช่น ถ้าใครที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ ห้า วันอย่างเงี้ย สัปดาห์หนึ่งมี ห้า วัน ก็อาจจะแบบต้องเดินทางตลอดทั้ง ห้า วัน อะไรแบบนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศอะไรประมาณนี้ หรือว่า ปี หกแปด เป็นปีที่ใครที่ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นการแบบไปทำงาน ไม่ใช่การเที่ยวนะ แต่ว่าเป็นการไปทำงาน คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำงาน ตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของบริวาร บริวารหรือว่าอาจจะหมายถึงลูกหลานนะคะ หรือว่าลูกน้องอะไรประมาณนี้ ถ้าถามถึงว่าบริวารเนี่ยจะพึ่งพาอาศัยได้ไหม จะแบบคอย support คอยช่วยเหลือคุณไหมนะคะ ใครที่มีลูกน้องนะคะในที่ทำงานเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วปีหน้าจะเป็นปีที่คุณอ่ะจะพึ่งพาเขาไม่ค่อยได้เลย หรือบางทีลูกน้องเดี๋ยวก็ลา เดี๋ยวก็ขาด เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็แบบลาออกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอยู่ประมาณเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่อารมณ์หงุดหงิด แต่แค่รู้สึกว่าทำไมฉันต้องรับผิดชอบอะไรเยอะมากกว่าเนี้ย คือแบบ ปกติก็ทำเองอยู่แล้ว แต่แต่พอลูกน้องไม่อยู่ปุ๊บ ยิ่งต้องทำเองมากขึ้นเป็นแบบสามเท่าสี่เท่าอะไรประมาณนั้น จะรู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้น แล้วก็ เด่นชัดมากก็คืออย่างนึงคือเรื่องเงินกับเรื่องงาน ยิ่งคุณขยันมากเท่าไหร่นะ เงินกับงานของคุณก็ยิ่งจะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น คือน่ารู้สึกว่าเป็นปีที่คุณจะได้หลุดพ้นจากปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดอ่ะมันเป็นปีชงของคุณถูกไหมแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเงียบมาก ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินก็ตาม พอเวลาเข้ามาถึงช่วงปีหกแปดมันจะเป็นปีที่คุณจะหายใจออก คือหายใจโล่ง หายใจแบบสบายมาก คือรู้สึกว่า โอเค มันไม่รู้สึกว่ามันรอดแล้ว มันมีทางออกแล้วอะไรประมาณนี้ งานก็ยิ่งจะเยอะด้วยซ้ำนะคะ บางคนอยู่ไม่ติดแหละ อยู่ไม่ติดเก้าอี้แน่นอน คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าไฟลนก้นเลยบางทีก็มีนะ คือแบบงานมันเข้าเยอะไงอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็มีในเรื่องของอะไรอีกที่นะคะ ที่ต้องระมัดระวังหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่า เอาช่วงของเดือนมกรากับกุมภาก่อนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มกรากุมภาเป็นปีที่คุณจะเด่นมากคือเรื่องของการเงิน อย่างที่บอกคือยิ่งขยันมากเท่าไหร่เงินก็ยิ่งจะเยอะตามมากขึ้นด้วยเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยเช่นกันนะคะ การเงินของคุณอะเยอะสูงขึ้นมากขึ้น จากที่ใครเคยบอกว่าได้แบบต่ำมาก อย่างเช่นเคยได้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมาในมกรากุมภาจะเป็นปีที่ เป็นเดือนที่แบบว่ารายได้ของคุณมันจะประมาณแบบเฮ้ยแตะเพดานอะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยจะเยอะมากนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ต้องระวังอีกไหมนะคะ อืม เดี๋ยวนะ ในเรื่องของการเงินหรือการงานนะคะ ที่สำคัญก็คือมองว่า โอเค คุณหาเงินเก่ง คุณจะเหนื่อยแน่นอนนะคะ แต่จะมีผู้หญิงคนคนหนึ่ง บุคลิกของเขานะ จะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ผิว ขาวอวบๆ คนเนี้ย นะคะ จะนำพาความเดือดร้อนใจมาให้กับคุณในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ก็ทั้งเรื่องเงินกับเรื่องงานด้วยนะ อืม อ่ะ โอเค อ่า มีนาเมษา นะคะ งานเยอะมากขึ้น ยิ่งใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวยิ่งชอบไปแหละ ว่ายิ่งงานเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยใช่ไหม แต่งานของคุณนะมันจะหนักมากตรงที่ว่า ทำแบบหามรุ่งหามค่ำเลยแหละ ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนอย่างแน่นอน บางคนแบบทำมากกว่าสิบชั่วโมงด้วยซ้ำนะ บางคนแบบว่าเฮ้ยต้องแบบทำตั้งแต่ แปดโมงเช้า อ่ะ แปดโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่ม สี่ทุ่มอะไรเงี้ย คือน่ารู้สึกว่ามันเกินเวลาของคุณมากเลยอะนะคะ งานจะเข้าเยอะด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อ งานเยอะจริง แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยแฮปปี้กับอะไรบางอย่าง เช่น คนที่อยู่ในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นบริวาร เป็นลูกน้อง ก็จะเอาปัญหาหงุดหงิดมาให้กับคุณ บางทีก็ชวนทะเลาะอะไรประมาณเนี้ย เราไม่อยากจะทะเลาะ แต่มันก็มีคนเอาเรื่องปัญหามาให้ทะเลาะกันกับเรานะคะ แล้วก็คุณจะรู้สึกว่า เป็น เป็นเดือนที่ ที่คุณจะคิดเยอะ แม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพ จะตามมาด้วย เช่น ระบบประสาทความตึงเครียด หรือบางทีแบบเครียดจนถึงแบบซึมเศร้าเลยก็มีนะคะ อ่ะ ต่อไปก็พฤษภามิถุนาเนาะ พฤษภามิถุนานะคะ ถ้าใครที่โสดมานานแล้วนะคะ อาจจะได้มีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจ หรืออาจจะไม่ถูกใจก็ได้ แต่ว่าเผอิญว่าคนที่เข้ามาเนี่ยดันเป็นคนเจ้าชู้ด้วย หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีแฟนอยู่แล้ว แต่เผอิญว่ามันมีคนเจ้าชู้คนนึงนะที่ไม่ใช่แฟนเรามาจีบ อ่า มาทักมาจีบมาตอแยมาแบบจุกจิกอะไรกับเราประมาณนี้ คุณจะได้เจอเขาเจอคนคนนั้นนะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุประมาณสัก สามสิบห้า แต่ไม่เกิน สี่สิบห้า นะคะ เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าใครโสดอยู่ก็อาจจะ เตรียมรับมือนิดนึง แต่ถ้าใครไม่โสดก็อาจจะเป็นลักษณะว่าแบบฮอตไงอะไรประมาณนี้นะคะ เด่นอะไรอีกไหมนะคะ เด่นในเรื่องของการทำงานด้วย ก็คือเป็นเดือนที่คุณต้องทำงานคนเดียวไม่มีกลุ่ม ไม่มีเพื่อนทำหรือความหมายก็คือว่าถ้าต้องทำงานเป็นกลุ่มนะ แบบสักสี่ห้าคนอะไรประมาณเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำงานแบบ มีเพื่อนเป็นกลุ่มอะคือทำงานคนเดียวน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ น่าจะเป็นความรู้สึกออกมาแนวนี้นะคะ กรกฎาสิงหา <coughs> เป็นไพ่ที่สวยมาก สิบเหรียญนะคะ บ่งบอกได้ชัดมากว่าการเงินดีมาก ปังปุริเย่มากๆ ใครที่หวังในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของการเงินอะไรพวกนี้นะคะ ชอบเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้ก็ น่าเสี่ยงดวงเหมือนกัน น่าเสี่ยงดวงเหมือนกันนะคะ หรือว่าใครที่วางแผนเอาไว้ว่าในช่วงของเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ย อยากจะเดินทางไปต่างจังหวัด นะคะ แล้วก็อะไรนะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้โชคกลับมา ให้ส่องทะเบียนรถของตัวเองนะคะ ส่องทะเบียนรถที่คุณไปนี่แหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามคุณส่องทะเบียนรถที่คุณไปนะ คุณจะได้โชคกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ การเงินดีที่สุดแล้วนะคะ ดีมากด้วยนะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่ต้องแบบระมัดระวังไหมนะคะ ถ้าต้องระมัดระวังนี่คือน่ามองว่า เอ่อจะเป็นเรื่องงาน นะคะ ใครที่เคยผิดหวังในเรื่องของการทำงาน เช่น เฮ้ย สอบไม่เคยผ่าน สอบไม่เคยติด สอบไม่เคยได้ หรือบางคนอาจจะแบบไปสอบสมัครอะไรหน้าที่เขาเรียกว่านะ สอบอย่างเช่นสอบกพสอบ อบจ อบต อะไรพวกเนี้ย สมมุตินะ ไปสอบตำแหน่งอะไรก็ตามนะคะ ในหน่วยงานเนี่ย คือสอบไว้หลายรอบแล้วมัน เฮ้ย ทำไมไม่ได้สักที มารอบนี้ เดือนกรกฎาคมสิงหาจะเป็นเดือนที่คุณสอบติด แล้วก็ได้ปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นกันนะคะ กรกฎาคมสิงหาเนาะ กันยาตุลาล่ะ กันยาตุลา Wheel of Fortune ขึ้นมาชัดเจนมาก กงล้อมหาสมบัติไม่ มันพูดอะไรเยอะ เรียกได้ว่า เอ่อ บางท่านมีโชคลาภ นะคะ มีโชคลาภก้อนใหญ่เหมือนกัน เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเหมือนกัน หรือว่าอาจจะหมายถึงมีบางท่านมีเกณฑ์เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปต่างประเทศด้วยเช่นกัน นะคะ หรือว่า เอ่อ คนเก่าๆในชีวิตนะคะ วนเข้ามาในชีวิตของคุณ วนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือเป็นลักษณะบางท่านอาจจะวางแผนเอาไว้ว่าจะไปต่างประเทศแบบไปลักษณะเหมือนแบบไปแบบถาวร ไปอยู่กับแฟน อยู่กับคนรัก อยู่กับสามี หรืออยู่กับภรรยาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะคะ ชอบเสี่ยงดวงเนาะ อ่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะ ให้ลองเสี่ยงดวงกับ บ้านเลขที่ของตัวเอง อะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็มีเรื่องของทรัพย์สินมรดกตกทอดด้วยนะคะ ใครที่เป็นเขาเรียกว่านะ ฟ้องร้องเป็นคดีความฟ้องร้องแบบเกี่ยวกับเรื่องของคดีอะไรนะ ทายาทมรดกทรัพย์สินอะไรประมาณนี้ คุณจะชนะคดีความหรือคุณจะได้เงิน หรือคุณจะได้เงินจากการเป็นแบบทายาทมรดกอะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวา เด่นชัดอีกเหมือนกันก็คือเรื่องงาน เฮ้ย เป็นปีที่คุณแบบปังปริเย่มาก ไม่ว่าจะเป็นเงินกับงาน ไม่มีเรื่องอื่นเลยนะ ที่พูดมาเนี่ย ความรักมีแค่นิดๆแค่ช่วงต้น ช่วงต้นปีเท่านั้นนะ แต่พอปลายปีมาพฤศจิกากับ เอ่อ ธันวา เป็นเดือนที่คุณเด่นคือเรื่องงานด้วยเช่นกัน งานจะเข้าเยอะมาก ใครที่ยิ่งแบบเป็นธุรกิจส่วนตัวนะ ยิ่งแบบเรียกได้ว่าแบบร้องเฮ่เลยแหละ คือแบบ คือนีน่ามองว่าประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของ อ่า อะไรอีกเดี๋ยวนะ ยิ่งถ้าตั้งใจเอาไว้ว่า เอ่อ อยากให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาอุปถัมภ์นะคะ ช่วยในเรื่องของการทำงาน คุณก็จะประสบความสำเร็จจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support คุณนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือ เอ่อ ในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาจะเป็นเดือนที่สุขภาพของคุณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่นในเรื่องของระบบสมองนะคะ ระบบสมองนะคะ จะมีปัญหานะคะ เอ่อ อ่ะ โอเค แล้วก็สุขภาพโดยรวมนะคะ ตลอดทั้งปีอะที่มันจะแบบเป็นอยู่บ่อยๆนะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเรื่องของโรคกระเพาะลำไส้ กระเพาะลำไส้จะมีปัญหาปวดกระดูกสันหลังนะคะ เพราะว่าบางทียกของหนักด้วยนะคะ เจ็บแขนข้อศอกด้วยนะคะ หรือว่าลิ้นเป็นแผลร้อนในตลอดเวลานะคะ มีการหูอื้อ หูแว่ว หูแบบวิ่งวิ่งวิ่ง บางทีแบบปวดแก้วหูอะไรประมาณนี้ แล้วก็นิ้วเท้าฝ่าเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพคุณพ่อคุณแม่นะคะ ในปีหน้าเนี่ย คนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะจะเป็นคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ของคุณทำงานหนักมาก ทำงานเยอะมาก จะหักโหมมากจนเกินไปนะคะ จะมีอาการปวดหลังปวดหัวเข่าอะไรเงี้ยค่ะ เจ็บแขนอะไรเงี้ยค่ะ แต่บางที เอ่อ เขาก็ไม่บ่นนะ อะไรประมาณนี้ ไม่บอกนะ อะไรประมาณนี้ว่าเจ็บนะ อะไรประมาณเนี้ย บางทีบอกอยู่ว่าเจ็บ แต่ว่าก็ไม่บ่นอะไรเยอะ แค่นั้นเองนะคะ จะต้องระวังคุณแม่เป็นพิเศษนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะ ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ใน อี พี หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ